อ้าว สวัสดีครับช่างตีบ
สวัสดีครับ
ครับผม เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้น้อ
ลูบน้ำอยู่
ลูบน้ำ โอ้ เบิดคันบ่คันนี้
เบิดคัน
บ่
เถ้าแก่เพิ่นเร่ง เถ้าแก่เพิ่นเร่ง
เถ้าแก่เร่งแล้ว
อาทิตย์นี้สิเอาสองคันพุ้นนี่
บ่
เออ ลาวสิเอาสองคันอาทิตย์นี้
บ่ โอ้ เฮ็ดอาทิตย์ละสองคัน อาบน้ำ
โอ้ พุ้นคันหนึ่งพุ้น ขาวๆ
โอ้ คันพุ้นแล้วแล้ว พุ้น เอ้ย เอาคันนี้ต่อบัดนี้อ้ายเฮา
เอาคันนี้
โอ้ สุดยอด สุดยอด
ส่งงานมาโดนแล้วล่ะ บ่ได้เฮ็ด มีแต่เล่นอยู่
บ่
เออ
เออ
เล่นอยู่ บ่แล้วจักเทื่อที่บัดนี้
ว่า
เออ เฮ้ย
มวยเด็ดเขาตียก 4 กับยก 5 ก็พอบ่
เออ สิแม่งซั่นล่ะ สิตายเด้ มันเมื่อยบัด
<laughs> ว่า มวยค่ายเนาะ มวยวัด เกิดกับลูกน้อง เกิดกับลูกชาย ช่างแพครับ ไล่ขัด อันนี้ขัดหยังนี่ ขัดสีพื้นบ่นี่
ขัดสีพื้น ขัดสีพื้น
ขัดสีพื้น เตรียมสิพ่นสี มื้อก็ได้พ่นแล้วบ่นี่
มื้ออื่นสิพ่น มื้ออื่นนี่ล่ะ
บ่ โอ้ ไล่ล้อ ไล่ลูบเบอร์ใด มีวิธีบ่ บอกเอฟซีนะ วิธีการขัดอันฟองน้ำนี่ มีบ่
กะบ่มีแล้ว ก็เอาเบอร์ 300 แล้วก็เบอร์ 600
บ่
ลูบเบอร์ 1000 แหน่จักหน่อย
ก็ถูไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่นี่
ถูไปเรื่อยๆ จนว่ามันลงพุ้นล่ะ จนว่ามัน
บ่ ลงแบบใด จังได๋จังสิฮู้ว่ามันลง
มันต้องเบิ่งว่ามันแห้งเด้ มันก็
บ่
มันมื่นนะ
อันนี้ต้องลูบให้มันทั่วทุกหม่องเลยแม่นบ่นี่
แม่น
ลูบให้ถืกทุกหม่อง เบอร์ใดนี่
เบอร์ 600 เบอร์ 600
เบอร์ 600
เออ ต้องลูบหลายๆ ลูบหลายๆ
600 ลูบหลายๆ
ต้องเนียนเด้
บ่
เฮาเป็นช่างเฮาฮู้ดอกว่าส่ำใดมันสิได้บ่ได้
บ่
ก็บอกบ่ถืกว่าสิขัดส่ำใด
บ่
ผู้เฮาขัดเฮาก็ฮู้จักดอกว่ามัน
ว่ามัน
ส่ำใดจังสิพอ
เนาะ
เออ
คันขัดนี่มันให้เวลาพ่นสีมันเกาะดีบ่
แม่น
เวลาพ่นสีจริงมันสีมันสิเกาะดีเนาะ
เออ คันลูบบ่ลงมันก็พ่นไปแล้วมันก็บ่งาม มันก็
บ่ บ่บุบตั๋ว คันเฮาเอากดๆ นั่นนี่
บ่ บ่บุบดอก
มันบ่ได้ใส่น้ำ โอ้ บ่ได้ใส่น้ำหนักหลายเนาะ
เออ คันไปเอียงถูจิกๆ จังซี่มันก็สิเป็น
โอ้ ใครเอียง เอียงจังได๋ เอียงจังได๋
นี่ นี่ เอียงจิกจังซี่
โอ้ เอียงจิกบ่ได้
บ่ได้
โอ้
เฮาก็วางใส่เรียบๆ แนวนี้ เฮาก็ถูเลย
บ่
ถูโลด
โอ้
ว่าแต่อย่าไปเอียง อย่าไปตะแคงมัน
บ่ โอ้ มันเป็นจังซั่นเนาะ
มันเป็นจังซั่น มันมีหลักสูตรคือกันเด้
บ่
เออ
โอ้ หลักสูตรนี่ก็บ่ยากเนาะ วิธีการขัด ขัดน้ำก็คือขัดสีพื้น
ลูบน้ำ ลูบน้ำ
เออ คือลูบน้ำ ลูบน้ำ เตรียมที่อันสิพ่นสีจริง
สิพ่นสี
เออ เนาะ น้ำซอก น้ำเหลือบ น้ำ เออ ไล่ให้เบิดเนาะ
แม่น ฟองน้ำก็ถูหน้าเรียบๆ จังซี่ล่ะ
เออ ไปเบิ่งช่างแพแหน่
เออ
ไปเบิ่งช่างแพเพิ่นเฮ็ดแหน่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า โอ้ย ถ่ายเอาแต่พ่อข่อยแต่เนาะ ข่อยคือบ่มาถ่ายแน่เนาะ สิว่าอีกอะ เออ นี่ครับ ช่างแพมัน